ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment ปตท. โกแก่ ยามาฮ่า เสนอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ช
สวัสดีค่ะ
ม วันนี้นะคะน้ำผึ้งและน้อยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดกระบี่และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรมสวยๆค่ะ
กระบี่
โรงแรมแห่งนี้ก็ชื่อว่าเชอราตันกระบี่บีชรีสอร์ทค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะเอ๊ะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยพี่น้ำผึ้งพานั้นมาเที่ยวที่กระบี่มีจุดมุ่งหมายไหมคะว่าเราจะทำอะไรกัน
โอ้โหน้อย เรามาในช่วงนี้ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าเขามีเทศกาลการท่องเที่ยวตำบลหนองทะเล
อืม อืม
แล้วก็ มีกิจกรรมนะที่น่าสนใจอยู่ แล้วพี่อยากจะชวนน้อยไปทำกิจกรรมนี้รับรองว่าคัดสรรมาเด็ดแน่นอน
โห นี่ชวนมาไม่ได้บอกเลยว่าทำอะไรบ้างนะคะเนี่ย
แต่ว่าคัดสรรกิจกรรมมาให้เรียบร้อยแล้ว
โอเคเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่น้ำผึ้งพาน้อยไปเที่ยวเลยนะคะ
เปลี่ยนชุดก่อนดีไหม
ฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อย่างนี้ไปไม่ได้ด้วย
มันสวยไปต้อง
อยากรู้จังเลยกิจกรรมอะไรอะ
มากับพี่พึ่งก็ต้องมีลุยกันบ้าง
ลุยเหรอคะชกคนเอาไหมคะ
ไม่
กินน้ำมะพร้าวดีกว่า
แต่เปลี่ยนชุดหน่อยเนาะ เพื่อเราจะได้แบบนะคล่องแคล่วทะมัดทะแมง ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดการแข่งขันเดินวิ่งพิชิตเขาหงอนนาคกันแล้วเนาะ
อืมใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ เห็นผู้คนนะคะก็กำลังทยอยกันไปลงทะเบียน
อืมพี่น้ำผึ้งใช่แล้วเสร็จแล้วแต่ละคนเนี่ยท่าทางเขาแบบว่าฟิตมากเลยแล้ววันนี้เราจะมาแข่งกับเขาไหวเหรอคะ
แล้วเรา โอ้โหเห็นพิ้วๆซะขนาดนี้จะแข่งเหรอจ๊ะ
จะบินไปไหม ตกลงว่าเรามาทำไมคะเนี่ย
เราก็จะมาแบบว่าชิลๆเดินไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปชมวิวด้านบนค่ะแล้วก็จะเก็บภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
อ๋อ อ๋อ ดีแล้วถ้างั้นก็ไม่ได้แบบแข่งขันจริงจัง
โอ้โหดูเขาแข่งขันกันน่ากลัวนะพี่ว่า
ใช่แล้วรู้สึกเขาจะซ้อมกันมาเป็นปีเลยถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยๆเดินย่องๆขึ้นไปดีไหมคะพี่พึ่ง
ใช่ ดีค่ะ
แอบๆลักลอบไป
ค่ะ ไปกันเราไปกันก่อนเนาะ
ทำไมเราต้องย่อง
งานเทศกาลท่องเที่ยวตำบลหนองทะเลจะจัดขึ้นทุกปีในช่วงหน้าร้อนนะคะ ซึ่งในงานนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมมากมาย และหนึ่งในกิจกรรมที่ได้รับความสนใจมาก นั่นก็คือกิจกรรมเดินวิ่งพิชิตเขาหงอนนาคค่ะ ในทุกๆปีก็จะมีผู้คนจากหลากหลายที่เดินทางมาเพื่อร่วมกิจกรรมนี้กันค่ะ
เส้นทางการเดินขึ้นเขาหงอนนาคนั้น อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี เส้นทางนี้นะคะ เป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ระยะทาง 3.7 กิโลเมตร ซึ่งระหว่างทางนั้นก็จะมีความหลากหลายทางชีวภาพสูง มีทั้งพันไม้ชนิดต่างๆ และก็มีความลาดชันอยู่เป็นระยะระยะค่ะ
เดินยังไม่ทันถึงยอดเขาหงอนนาคเลยนะคะ บรรดานักกีฬาเขาก็เริ่มทยอยเดินกลับลงมากันแล้วล่ะค่ะ แม่ นี่ไม่เหนื่อยกันเลยหรือไงคะเนี่ย ทำไมเดินเร็วกันจังเนาะ
จุดนี้นะคะก็ครึ่งทางพอดีเลยเนาะน้อย
ใช่แล้วค่ะ พี่น้ำพึ่งแล้วข้างหน้าเราเนี่ยเป็นอะไรอะคะ
ค่ะ หมู่เกาะห้องจ้ะ
แปลว่าห้องห้องไม่ใช่ห้องห้องอันนั้นหมอ
เป็นห้อง ห้องห้องห้องหอหีบไม่โทรอาอ่างงองู
อ๋อ งั้นพัก โอโอเคถ้าอย่างนั้นแล้วหมูเดินต่อดีไหมคะ
ดีค่ะ
ห้องห้องป่ะเดินต่อ
ค่ะ
พี่น้ำพึ่งค่ะเราเกือบถึงแล้วค่ะอีก15 กิโลเอง1.5
เรามาเจอนักกีฬาแล้วก็ได้ที่หนึ่งด้วยติด
ใช่ ติดไม้ติดมือด้วยได้รางวัลอะไรกันบ้างคะอย่างน้องได้
ที่หนึ่ง ไม่เกิน35 ปี
ที่หนึ่งไม่เกิน35 ปีหญิงใช่ไหมคะ
แล้วน้องล่ะคะ
ที่หนึ่ง31 ถึง 41 ปีชาย
แล้วน้องล่ะคะ
ไม่เกิน30 ปีชาย
ที่หนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
ที่
โอ้โห
หนึ่งหมดเลย
เจอที่หนึ่งหมดเลยอ๋อที่หนึ่งมาเจอที่โลอ่ะ
คือน้องเขาลงแล้วเรายังขึ้นไม่ถึงเลย
<laughs> เขาขึ้นกัน
โอ้พี่น้ำพึ่งเป็นไงคะ
ในที่สุดเราก็มาพิชิตบนยอด
เขางอนนาค
ใช
พร้อมกับท่าน่ผู้ว่าขึ้นมา
ต้องแบบ
ใกล้ๆกันเลย
ต้องขอเสียงปรบมือให้กับผู้ว่ามากๆเลยท่านผู้ว่าเก่งจริงๆเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ทราบไหมคะว่าที่หนึ่งเขาใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงของเรา
ใช่ ที่โล
3 ชั่วโมงถูกต้องถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลยค่ะใช้เวลา 3 ชั่วโมง
ของเราที่โล สาม
แต่พอขึ้นมาแล้วเป็นไงพี่น้ำพึ่งดูดิ
สวยค่ะสวยไม่ผิดหวังเลยนะคะใช่
สวยมาก
ในที่สุดเราก็มาถึงจุดเส้นชัยแล้วค่ะ บริเวณนี้เราเรียกว่าจุดชมวิวเขาหงอนนาค ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลราว 500 เมตรค่ะ
เขาหงอนนาคนี้นะคะ กล่าวว่ามีตำนานเกี่ยวกับพญานาคอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่ว่ากันว่าเป็นจุดกำเนิดของเขาหางนาคในตำบลหนองทะเลค่ะ ซึ่งชาวบ้านจะเรียกเขาลูกนี้ว่า โต๊ะนาค ซึ่งคำว่าโต๊ะนั้นในภาษาท้องถิ่นของมุสลิมหมายถึงผู้อาวุโสที่ให้ความเคารพนับถือ ส่วนนาคก็หมายถึงพญานาคนั่นเองค่ะ
ขากลับเราแวะชมน้ำตานาคหรือว่าบ่อน้ำผุดธรรมชาติกลางยอดเขากันด้วยค่ะ สิ่งมหัศจรรย์ของบ่อน้ำผุดแห่งนี้นะคะ ก็คือเป็นบ่อน้ำผุดบนเขาหินปูน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะเกิดขึ้นได้น้อยมากค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
พี่น้ำพึ่งขาเมื่อยจังเลยเมื่อกี้วิ่งลงจากเขาหงอนนาคอะค่ะที่เราได้ที่หนึ่งอะ
โอ้โห แววตาเธอเนี่ยนะ
เป็นไงคะ
ดูแววตาพี่สิ มันเปรี้ยวตั้งแต่ตายันเท้าอ่ะ <laughs> จริงๆมาถึงที่พามาที่นี่วารีรักษา
ที่นี่เขาทำอะไรคะพี่พึ่ง
วารีแปลว่าอะไร
แปลว่า
แปลว่าปลาเหรอโอ้ยฉลาด
<laughs> น้ำ
โอ้ยฉลาดมันอยู่ใกล้เคียงกัน
อืม
ปลาก็อยู่ในน้ำ
ค่ะ
เอาน้ำมารักษามาบำบัดแต่อย่าถามมากกว่านี้พี่ว่าไปเจอเขาเลยดีกว่า
อืม อืม ดีค่ะเพราะว่า
เพราะพี่ก็ไม่รู้มากกว่านี้หรอก
อยากรักษาเหมือนกันอาการทางจิตของเราจะได้ดีขึ้น
มันเมื่อยมากเลย
อืม สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ค่ะวารีรักษายินดีต้อนรับค่ะ
โอ้
พี่น้ำ พึ่ง
welcome drink น่ารักมากๆเลย
อ๋อนี่ว่าจะส่งให้โอเคค่ะคนไหนกินนะ
โอ้ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรจ้า
ชนมะพร้าวอร่อย
ทนนะ
หอมจังเลยอะเจอน้ำแรกแล้ว
ที่นี่มีอะไร แนะนำบ้างคะ
ก็โปรแกรมแรกนะคะเราต้อง
ค่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้า นะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีสครับ ตัวสครับเนี่ยจะช่วยบำรุงผิวนะ
อืม
ค่ะ
คะ แล้วก็เราจะมีฤาษีดัดตน
อืม
อืม
นะคะเราต้องทำในน้ำร้อน
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีนวดกดจุดคอบ่าไหล่ค่ะ
อืม
ค่ะอ๋อค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน
ได้เลยถ้างั้นเนี่ย ใช่ค่ะ
วารีรักษานะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอคลองท่อม พื้นที่เดียวกับน้ำตกร้อน แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของกระบี่ค่ะ เดินทางจากตัวเมืองกระบี่ราว 50 กิโลเมตร บริเวณนี้นะคะ จะมีตาน้ำร้อนเกิดขึ้นจากธรรมชาติ เจ้าของสถานที่จึงมีแนวคิดสร้างเป็นสปาและออนเซ็นเพื่อสุขภาพ ที่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศของธรรมชาติค่ะ แต่ละสระจะมีอุณหภูมิแตกต่างกันอยู่ที่ระหว่าง 38-45 องศาเซลเซียส ส่วนวิธีการแช่นะคะ เราก็จะเริ่มจากการปรับอุณหภูมิร่างกาย ด้วยการแช่ในบ่อที่อุณหภูมิ 37-38 องศาเซลเซียสก่อนค่ะ จากนั้นก็จะแช่ในบ่อที่อุณหภูมิสูงขึ้น และสลับกับบ่อน้ำเย็นกันไปแบบนี้แหละค่ะ หลังจากแช่น้ำเสร็จแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็พามานวดแผนไทยกันต่อค่ะ
เป็นไงบ้างน้อยชอบไหม
อื้อฮือ สบายมากเลยค่ะพี่พึ่ง
โอ้หายปวดเมื่อยไปตั้งเยอะแน่เนาะ
ใช่อยากจะวิ่งขึ้นเขาอีกสักรอบ
ได้เนาะ
<laughs>
ได้เนาะเราทำได้วันนี้ผู้ว่ายังชมเราเลยว่าเราเดินเก่ง
ใช่ยังยกนิ้วให้เราเลยเนาะ
อ๋อ <laughs>
<chuckles>
นี่น้อย
ค่ะ
แต่พูดถึงผู้ว่าแล้วเนี่ยนะเรามีนัดกับผู้ว่านะ
ค่ะ อืม
อ๋อที่ไหนนะอะไรนะ
อ๋อกำแพงประวัติศาสตร์
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผู้ว่า
อืม
บอกว่าจะพาเราไปเดินชมที่นั่นด้วยอ๋อวันนี้ก็มีถนนคนเดินด้วย
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ถ้างั้นก็พอดีเลยเดี๋ยวหายเมื่อยแล้วปุ๊บแล้วก็ไปวิ่งตรงตลาดได้อีก
เนาะ
โอเค
ค่ะผู้ว่ารอนานไหมคะ
โอ้โฮค่ะ
ครับ ไม่นานสักแป๊บเดียวฮะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เมื่อกี้นี้เราก็ไป
สบายตัวมาเชียว
สบายตัวมานิดหน่อยผู้ว่าตึงขาไหมคะ
ก็นิดหน่อยฮะนิดหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าก็คุ้มนะเพราะว่าไป ที่เขาหงอนนาคนั้นได้เห็นบรรยากาศของกระบี่360องศาก็คือเห็นทั้งวิวทะเลแล้วก็วิว บกนะฮะ
อืม
ก็เห็นภาพที่สวยงามด้วยครับ
ค่ะแล้วที่ผู้ว่านัดให้เรามาที่นี่เนี่ยเพื่อมาชม
ผมอยากจะโชว์ กำแพงประวัติศาสตร์เมืองกระบี่ นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าประเทศไทยนั้นจังหวัดอื่นๆมีหรือไม่แต่ว่าที่กระบี่เราจะมีเรื่องราวที่จะให้ผู้คนได้ศึกษา ทำในรูปของกำแพงประวัติศาสตร์เป็นประติมากรรมนูนต่ำ
ค่ะ
นะครับก็ทั้งหมดเรื่องราวเนี่ยจะถูกบันทึกไว้ใน ประติมากรรมนูนต่ำเนี่ยทั้งหมด28ภาพ
เนื่องจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เล็งเห็นว่าแหล่งท่องเที่ยวในเขตเมืองนั้นมีน้อย ส่วนใหญ่จะกระจายอยู่ตามเกาะแก่งต่างๆ จึงมีแนวคิดสร้างอุทยานประวัติศาสตร์ เพื่อรวบรวมประวัติความเป็นมาของจังหวัดกระบี่ขึ้น ด้วยการจัดทำเป็นกำแพงประวัติศาสตร์ ที่นำเสนอผ่านกรอบกำแพง เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาของจังหวัดกระบี่ ตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคที่มีความเจริญรุ่งเรือง อาทิ ยุครัชกาลที่ 5 สร้างบ้านสร้างเมือง ช่วงเหตุการณ์ที่เกิดคลื่นยักษ์สึนามิ ส่วนภาพสุดท้ายจะเป็นภาพที่บอกถึงเรื่องราวในอนาคต เป็นภาพเรื่องราวการรับฟังข้อคิดเห็นในการพัฒนาเมืองกระบี่ค่ะ กำแพงประวัติศาสตร์กระบี่แห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณถนนเจ้าฟ้า ซึ่งเป็นถนนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จพระราชดำเนินผ่านด้วยค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
พี่น้ำพึ่งคะ พี่น้ำพึ่งกำลังมองหาอะไรอยู่อะคะ
โอ้ยพี่กำลังจะดูว่าเราจะแหวกทะเลตรงไหน
แหวกทะเล
จะไปทะเลแหวก
อ๋อ แปลว่าวันนี้เราไปทะเลแหวกแล้วก็เราทำอะไรกันอีกคะพี่พึ่ง
เราก็จะไปดำน้ำดูปะการัง
แล้วก็ทำอะไรกันอีกคะ
นั่งเรือดิ
ดีละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราหาเรือสักลำดีไหมคะ
แน่นอนแต่เรือมันเยอะมากเลยลำไหนเดียมีตั้งแต่ลำใหญ่ลำเล็กหมดเลย
นี่ทางนู้นหรือเปล่าคะเขากวักมือเรียกเราหย่อยๆ
อ๋อไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ทะเลแหวกที่น้ำพึ่งพูดถึงนี้ก็คือ unseen อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกระบี่ค่ะ คนที่นี่เขาเรียกหมู่เกาะนี้ว่ากทมค่ะ ไม่ใช่กรุงเทพมหานครนะคะ คุณผู้ชมงงกันละสิคะ แต่นะคะเป็นคำย่อมาจากคำว่าไก่ทับหม้อ นั่นก็คือเกาะไก่เกาะทับและเกาะหม้อค่ะ
เรามีอะไรจะบอกคุณผู้ชมค่ะว่าเมื่อวานนี้นะคะเราแข็งแกร่งมากเลยที่เราขึ้นไปถึงบนโน้นได้ยังไงไม่เข้าใจ บนยอดนู้นเลยหงอนนะใช่
เขา
เพราะว่าเมื่อวานนี้เราเพิ่งไปแล้วกลับเนี่ยภายในวันเดียวกันน่ะ
เกือบ8 กิโลค่ะพี่พึ่ง
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด4 ชั่วโมงในการเดินขึ้นและเดินลง
นั่งเรือมายังไม่ทันไรก็มาถึงหมู่เกาะทะเลแหวกแล้วค่ะ ตอนนี้เราสามารถมองเห็นสันทรายได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ จริงๆ แล้วทะเลแหวกเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากอิทธิพลของน้ำขึ้นและน้ำลง ทำให้สันทรายที่เชื่อมเกาะทั้ง3นั้น ปรากฏขึ้นกลายเป็นหาดทรายขาวค่ะ สำหรับช่วงฤดูการท่องเที่ยวของทะเลแหวกนั้น คือช่วงเดือนธันวาคม ถึงต้นเดือนพฤษภาคมของทุกปีค่ะ
พี่น้ำพึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำดำ
อ้าวน้ำใสไม่ดูไปดูน้ำดำ
ดำน้ำดูปะการั
อ๋อ
ง
โอ้ดีเลยเพราะว่าตอนนี้ก็เล่นได้แค่ครึ่งตัวเนาะ
เราอยากจะไปแบบว่าแช่น้ำแล้วก็เห็นน้ำใสๆแบบนี้เนี่ยนะต้องเห็นปะการังหรือว่าเห็นอะไรที่แบบเป็นพวกปลาหรือสัตว์น้ำเนี่ยชัดเจนเนาะ
ค่ะ อุ้ยดีจังเลยอยากดูปลาทู
เนาะเหรอปลาทูปลาสองตัว
เอ้ยดีนะ
<laughs> ไป
ไปเถอะ เอ้ยเป็นยังไงบ้าง
มันเดินขึ้นลำบาก
นอกจากการมาชมบรรยากาศทะเลสวยใสและสันทรายขาวสะอาดแล้วนะคะ บริเวณหน้าเกาะไก่ยังเป็นจุดดำน้ำตื้น และให้เพลิดเพลินกับเหล่าฝูงปลาหลากสีที่ต่างแหวกว่ายล้อมหน้าล้อมหลังเราให้ได้ชมกันใกล้ๆเลยล่ะค่ะ ดูสิคะ น่ารักจังเลย
พี่น้ำผึ้งตรงนี้คึกคักมากเลยอะ
สวยใช่ไหม
ชอบชอบชอบ
นี่ เวิร์กนี่นะเขาเรียกว่าอ่าวไร่เล
ค่ะ อืม
เคยได้ยิน
ฮิตมากคำนี้
เพราะว่ามันติดอันดับโลก
อ๋อเรื่องอะไรอะคะ
เพราะว่านักปีนหน้าผาเนี่ยนะเขาจะชอบมาที่นี่มันจะมีรูท คือเส้นทาง
อืม
การไต่ผาเนี่ยที่สวยงามติดอันดับนะ
อืม
ปีนไปนะแล้วก็ชมวิวไปและในขณะเดียวกันเนี่ยนะมันมีเลเวลในการปีนตั้งแต่ระดับง่ายไปถึงระดับยาก
อ๋อค่ะ อืม โอ้โฮดีมากๆเลยนี่จะบอกว่าจริงๆนะที่กระบี่เนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะเลยค่ะพี่น้ำผึ้ง
ใช่แต่ว่าวันนี้เวลามันหมดละ
อืม ใช่แล้วเอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปสรรหาสถานที่ที่เป็นเกี่ยวกับธรรมชาติบ้างดีไหม
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคราวหน้านะคะเราแหละมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกค่ะในจังหวัดกระบี่แต่วันนี้นะคะเราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บด้วย
รัก
ขอขอบคุณเชอราตันกระบี่บีชรีสอร์ทโทร 075628000